สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ภาพล่าสุดลุงพลหลังรอดโดนตำรวจจับ วันที่ 27 มกราคม 2564 มีรายงานว่าช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจปทสเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดก่อสร้างวังพญานาคของลุงพลว่ารุกป่าหรือไม่ พร้อมเชิญตัวลุงพลไปโรงพัก เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม โดยยังไม่ระบุรายละเอียดว่าผิดกฎหมายในข้อใดบ้าง ทางนี้ทางเพจดาวแปดแฉกได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวลุงพลไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม โดยขึ้นรถยนต์ตู้ออกไปจากบริเวณดังกล่าว ลุงพลกล่าวเพียงสั้นๆ อ้างว่าเสียใจทำเพื่อชาติ และทันทีที่ถึงสถานีตำรวจภูธรกกตูม ตำรวจพาลุงพลไปยังห้องประชุมภายในสถานีตำรวจ ซึ่งลุงพลอยู่ระหว่างติดต่อทนายความให้มาร่วมฟังการสอบสวน ล่าสุดลุงพลได้ถูกประกันตัวออกมาด้วยเงินสด 100,000 บาท และล่าสุดได้มีชาวโซเชียลเผยภาพลุงพลหลังรอด ต้องบอกเลยว่าต่างพากันรับไม่ได้ทั้งประเทศเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยาม news ขอบคุณครับ